ดีครับ วันนี้เจ้าเงาะมาเก็บขี้เหล็กให้นายแม่นะครับผม ตามเจ้าเงาะมานะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับผม เจ้าเงาะพามาเก็บขี้เหล็กนะครับผมยอดสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขี้เหล็กเราสวยขนาดไหนนะครับผม โอ้โห ยอดสวยๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาดูกันนะครับ เก็บขี้เหล็กให้ในแม่นะครับผม ลงไลฟ์เสร็จเจ้าเงาะก็มาเก็บขี้เหล็กให้นายแม่เลยนะครับผม นายแม่เราจะแกงขี้เหล็กไปขายนะครับผม เราจะทำการตัดยอดขี้เหล็กนะครับ ยอดสวยๆนะครับผม นะครับ โอ้โหเขาได้ ถ้าเขาได้ฝนนะยอดเขาจะสวยนะครับผมพี่พี่ พอดีเขาเพิ่งตัดใหม่ๆนะครับผมมันก็เลยแตกสวยหน่อยนะครับ เขาเพิ่งตัดใหม่ๆนะครับ ยอดเขาก็เลยสวยหน่อยนะครับผมแล้วได้ฝนด้วยนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ายอดสวยหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ยอดขี้เหล็กสวยมากเลยนะครับอ่อนๆนะครับผมพี่ๆนี่ มาเราเจ้าเงาะจะได้แค่ไหนนะครับผม ใส่กระสอบนะครับ ใส่กระสอบนะครับผมพี่ๆยอดขี้เหล็กสวยครับผมสวยสวย มา ไปต่อนะครับผม ทางนี้แหละ เอาต้นนี้ให้หมดก่อนนะครับ นี่ อันนี้เราจะเก็บไปให้คุณแม่ทำแกงขี้เหล็กขายนะครับผม พี่คนไหนเคยทานมั่งเออแกงขี้เหล็ก พี่คนไหนรู้จักมั่งครับ แกงขี้เหล็กนะครับผม เรามาดูกันว่าเจ้าเงาะจะได้แค่ไหนนะครับ ยอดอ่อนๆนะครับผมวันนี้เพราะว่ามันได้ฝนนะครับแล้วก็เพิ่งตัดใหม่ๆนะครับผมมันก็เลยแตกสวยนะครับ พอดีเจ้าเงาะมาจับแมงนะครับ เมื่อคืนเจ้าเงาะก็เลยเห็นว่าสวยนะครับผม เก็บแต่เมื่อคืนแล้วครับ ไม่มีกระสอบใส่นะครับ เพราะไม่ได้เอากระสอบมาด้วยนะครับ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเข้ามาเก็บตอนเช้า พอลงไลฟ์สดเจ้าเงาะก็มาเก็บขี้เหล็กเลยนะครับผม ยังไม่ได้หลับเลยนะครับผม ต่อด้วยการเก็บขี้เหล็กนะครับ ก็คงไม่ต้องหลับนะครับผมนี่ เรามาดูกันว่าสวยแค่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ